สงสัยช่วงนี้จะมีดวงเจ็บตัวบ่อยๆครับสำหรับต้นหอม ศกุนตลาดีเจหน้าสวยอารมณ์ดีของเรานะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเพิ่งจะโดนหน้าต่างหนีบนิ้วไปล่าสุดครับ น้องหมาตัวโปรดที่เพิ่งมาเลี้ยงใหม่ๆนะฮะกัดหูเข้าให้นี่เป็นแผลเลยนะครับ
ดูลึกเหมือนกันนะ
ใช่นะฮะซึ่งเธอก็ลงรูปแล้วก็บอกว่าแคปชั่นนะฮะว่าใครจะโง่โดนหมากัดหูไม่มีหรอกนี่ล่าสุดเจ้าตัวก็มาเผยถึงวินาทีที่โดนกัดให้ฟังด้วยครับ
น่าจะฟันคันฟันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเขาก็ยังไม่ได้แบบสนิทกับเรา
ค่ะ
คือก็ยังไม่ได้มีการสอนเหมือนยังเด็กมากมากเกินกว่าที่จะสอนแล้วเขาจะจำหรือรู้เรื่อง คือแล้วแล้วความคันฟันเนี่ยเขาก็จะกัดทุกอย่างแล้วบังเอิญว่าหอมานั่งเล่นกับลูกอยู่ข้างล่างล่างกับพื้น
อ่าฮะ อืม
<laughs> แล้วก็มีเขาก็เดินไปเดินมานั่นแหละ เขาก็จะชอบกัดขากัดแขนจะแบบขบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจังหวะมันคงแบบใบหูมันยั่วยวนมั้ง
อืม อืม <laughs>
<laughs> เขาก็กระโดดงับเลย
รับมากี่วันแล้วรับมาเลี้ยงกี่วันแล้วอะค่ะ
เอ่อยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ คือบังเอิญว่าหอมเป็นคนที่ชอบหมาขาวดำเราพี่เก๋เขาก็โพสต์มีลูกหมาข้อขาวดำพอดีหอมก็เลยกลัวคนอื่นแย่งไปหอมก็เลยแบบว่าพี่เก๋ไหนๆหอมก็จะรับหมาจากมูลนิธิอยู่แล้วอะหอมเอาตัวดีก็ได้ก็หน้าเหมือนหมาตัวเก่าที่เคยเราเราเลี้ยงแล้วก็ตายไปเป็นหมาที่เรารัก
อืม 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 อืมอืม
แต่ว่านิสัยไม่เหมือนเลย แต่ว่าพอมาวันแรกอะวันสองวันแรกอะที่ฝึกได้ก็คือฝึกให้นั่ง
อืม อืม
แล้วก็ขอมือได้แล้ว แล้วก็เรียกอะไรเงี้ยก็มา ก็คือเราเราก็ฝึกคนชอบฝึกหมาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะต้นหอม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ